สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Kai V2 ก็จะพาเพื่อนๆมาบ่นกับกิจกรรมที่เข้ามานะครับ เอ้ยไม่ใช่ จะพาเพื่อนๆมาดูกิจกรรม2กิจกรรมที่เข้ามาในรอบนี้นะครับ ซึ่งกิจกรรม2กิจกรรมนี้นะครับเป็นการจับคู่ที่เข้ามาแล้วบรรลัยที่สุดตั้งแต่ผมเล่นมาเลยนะครับเพื่อนๆเริ่มจากกิจกรรมแรกกันก่อนเลยนะครับคือกิจกรรมหม้อไฟ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับที่อันดับอะครับ รอบเนี่ย เลเวล6อะครับน้อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีกิลอะครับที่ทำเลเวล10 1กิลนั่นก็คือ God of War นะครับ ส่วนใหญ่ top 10นะครับก็จะเป็นหน้าเดิมๆนั่นแหละครับที่ทำเข้ามานะ เพราะว่ากิจกรรมนี้นะครับไม่ได้มีของใหม่อะไรอัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเซิร์ฟเวอร์เก่าๆอ่ะ ชุดเขาน่าจะครบกันหมดแล้วนะครับ6ชุด8ชุด ยิ่งทีม4อะครับ ครบไปนานแล้วนะครับ แต่ในส่วนของเรื่องรางวัลร้านค้าพิเศษเนี่ย ผมเคยบอกไปแล้วนะครับในเดือนที่แล้วว่าอนาคตอะครับมันจะเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ในส่วนของธงนะครับแต้มผลงานเนี่ย เก็บไว้นะครับอนาคตอ่ะ มันจะได้ไปใช้กับในการสุ่มของใหม่ๆนะครับใช้เป็นแสนแต้มเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะ กิจกรรมเค้กนะครับมันก็มีเท่านี้เนาะเพราะว่าของก็ไม่ได้มีอัปเดตนะครับถุงใหม่ๆก็ไม่มีมันไปเข้ากิจกรรมประชิดเมืองหมด อ่ะเรามาต่อกันที่กิจกรรมศึกเหล่าวีรบุรุษกันนะครับ เนี่ยครับเกมหมา เอาเค้กเข้าแล้วก็เอากิจกรรมศึกเหล่าวีรบุรุษเข้านะครับ มันเลยทำให้แต้มศึกเหล่าวีรบุรุษเนี่ย ไม่สูงไปด้วยนะครับ แล้วก็ได้กลับมาเห็น RX นะครับกดกิจกรรมอีกครั้งหนึ่งหลังจากผมไม่เห็นมันเล่นกิจกรรมเลยอะครับน่าจะหลายเดือนแล้วนะ 2-3 เดือนได้เลยนะครับ เซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะครับก็ยังดุเดือดในทุกกิจกรรมอยู่นะครับ ผมเห็นนะครับช่วงในเซิร์ฟ800ขึ้นไปเนี่ย จนถึง900กว่าๆครับเดือดตลอด อ่ะอันนี้นะครับผมก็มาทำคลิปหลัง5 ทุ่มเนาะ มันก็ reset เป็นวันใหม่แล้วนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงวันสุดท้ายของกิจกรรมนะครับทั้งสองอย่างเลยทั้งศึกเหล่าวีรบุรุษแล้วก็กิจกรรมเค้กนะครับ ก็มาเคลียร์ active อีกสักหนึ่งอย่างนะครับก็คือการสกัดชุดเนาะ active เราอะครับมัน150อยู่แล้วแค่เรามาทำเพิ่มอีกหนึ่งอันนะครับแล้วก็กดรับ ในหน้ากิจกรรมศึกเหล่าวีรบุรุษอะครับก็จะมองเห็นว่าเรา active เกิน150แล้วนะครับเราก็จะสามารถกดรับรางวัลได้เลยนะครับ พรุ่งนี้ก็เหลือแค่ตีบอสนะครับกับตีเรือนะครับก็จะ active ครบแล้ว อ่ะเรามาดูในหน้าร้านค้ากันนะครับกิจกรรมเนี่ย ผมเคยบอกเพื่อนๆไปแล้วนะครับ หลังจากที่เราอ่ะ เก็บ limited ครบแล้วนะครับทั้ง2ตัวไม่ว่าจะเป็นซุนกวนนะครับหรือจูกัดเหลียงอ่ะหลังจากนั้นอ่ะมันก็จะไม่มีอะไรทำแล้วถูกไหมครับ ผมก็แนะนำนะครับให้เพื่อนๆอ่ะ เล่นกิจกรรมนี้ต่อไปนะครับแล้วก็กลับมาทำอุปกรณ์จิตลุ้งกันนะครับเพื่อนๆ เพราะตัวผมเองอ่ะก็เอาแต้มทั้งหมดอะครับมาซื้ออุปกรณ์จิตเหมือนกัน ซึ่งในรอบนี้นะครับผมก็ทำเพิ่มมาแล้วนะอีก1ชิ้นนะครับ ใส่ตัวจิวยี่ไปแล้ว ก็จะเพิ่ม damage ทางอ้อมให้ตัวจิวยี่ไปนะครับ การทำอุปกรณ์จิตลุ้งอะครับ มันไม่ได้แค่ status ที่เยอะขึ้นนะครับ แต่มันยังสามารถปลดสมุดได้ด้วยแต่ต้องมีครบทั้ง4แบบนะครับเราก็จะได้ status ตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นมาซึ่งความเร็วบวก1เนี่ยมันเห็นผลเลยนะครับ อ่ะและตอนนี้นะครับมันเป็นช่วงหลัง5 ทุ่มใช่ไหมอย่างที่ผมบอกอะครับก็คือในเกมอะมันจะข้ามวันใหม่แล้ว เราก็มากดแพ็กกันก่อนเลยนะครับ จริงๆอะสำหรับคนที่ต้องการของนะครับ ก็สามารถกดแพ็กร้านค้าคริสตัลได้นะครับแต่ถ้าสำหรับคนที่อยากได้แต้มเค้กอะครับแนะนำให้เติมหยกนะครับจะคุ้มกว่า เราจะได้อาหารม่วงอะครับจากการใช้จ่ายหยกอะมากกว่ากดแพ็คที่ร้านค้าคริสตัลนะครับประมาณเท่าตัวเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะกิจกรรมจับม้าก็เข้ามาพอดีนะครับเดี๋ยวเราก็มาจับม้ากันดีกว่า ซึ่งตัวผมเองอะครับม้าก็ครบแล้วนะ การที่จะมาจับม้าเนี่ยครับก็ไม่ได้หวังจะได้ม้าหรืออะไรเลยนะ ไอ้ที่อยากได้จริงๆอะครับก็คือเกล็ดนะครับ จะได้ไปทำอุปกรณ์ม้านะครับให้มันเป็นสีแดง แล้วมันออกยากด้วยนะครับเพื่อนๆบางทีอะครับจับไป100 เชือกอะออกไม่ถึง10 อันเลยนะครับบางทีไม่ออกเลยก็มีนะครับ เนี่ยครับเกล็ดอันเนี้ยที่อยากได้นะครับไว้ทำอุปกรณ์ม้าจากสีทองนะครับอัพเป็นสีแดง ซึ่งตอนเนี้ยผมมีอุปกรณ์ม้านะครับที่เป็นสีแดงทั้งหมด5ชิ้นนะครับ คือใส่อยู่กับตัวลิปโป้อ่ะ3ชิ้นนะครับ แล้วก็ใส่กับตัวโจจูอ่ะครับ2ชิ้น ก็เลยอยากจะได้อีกชิ้นหนึ่งนะครับเพื่อให้โจจูอ่ะมีความไวสูงขึ้นนะครับ เพราะการอัพอุปกรณ์ม้านะครับจะได้ความเร็วในการออก skill อ่ะ บวก2นะครับ หลังๆอ่ะครับความเร็วบวก2เนี่ยมันหายากมากเลยนะครับบางทีเรากดอัพอ่ะครับได้แค่ 0.1 นะครับ ว่าแล้วก็เข้ามาในกิจกรรมเค้กกันอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาแลกของเป็นปิ่นโตไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาทำอุปกรณ์ม้ากันเลยดีกว่า เมื่อกี้นะครับก็ได้มานิดหน่อยเนาะเรามากดเพิ่มเอานะครับให้มันได้อย่างละ18ชิ้นเนาะเพราะว่าตอนเนี้ยแต้มเค้กอะครับผมก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรแล้วนะเพราะว่าชุดผมครบทั้ง8ตัวแล้วนะครับ
กาศไปแล้ว
อ่ะก็มาอัพโจจูกันเลยนะครับเพื่อที่จะเพิ่มความเร็วนะ ให้โจจูได้ออก skill ก่อนนะครับ ผมก็จะใช้เป็นลดเวลาวิ่งนะครับตอนนี้ทำลดไปแล้วทั้งหมด6วินะครับ เดี๋ยวผมอะครับจะทำลดเวลาวิ่งในการตีเมืองอะครับทั้งหมดอะ9ชิ้น แล้วในส่วนที่เหลืออะครับก็จะใช้เป็น damage ในการตีบ้านนะครับ อุปกรณ์ม้า1ชิ้นก็จะตีบ้านแรงขึ้น 1% นะครับ วันนี้นะครับก็ทำทีมให้เพื่อนๆดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย